สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของฮานอยค่ะรูดสามนอยฮานอยออกทุกมื้อเนาะค่ะฮานอยออกทุกวันรูดสามนอยสามรอบสามรอบค่ะในช่องของเจตาพารวยเนาะนี่จะเป็นประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะเจ๊ปากแดงเพิ่นก็เข้าไปอยู่รอบนึงเด้อค่ะฮานอยวันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกเจ๊ปากแดงเข้าไปอยู่ค่ะพิเศษเก้าเก้าสามตัวเก้าสองเก้าล่างออกเก้าเก้าเนาะของเพิ่นเข้าไปตัวเบิ้ลค่ะก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี เจปากแดงค่ะ เอฟ ซี เจปากแดงจับตามองมือนี้เนาะค่ะไปลุ้นกันต่อไปใหม่กับเจปากแดงรูดสามน้อยเนาะค่ะรูดสามน้อยของเจปากแดงมื้อนี้ค่ะวิ่งรูดสามกับสี่สามสองตัวสี่หางสามหกสามเจ็ดสี่ห้าสี่สี่เบิ้ลก็จะมีสามสามสี่สี่ค่ะสามตัวสามหางสามสี่สี่สี่สามเจ็ดสี่สี่ห้าค่ะวิ่งรูดเด่นทอกันเนาะค่ะเด่นเท่ากันสามกับสี่สองตัวเน้นสองหางสามหกสี่สี่สองตัวเน้นหนึ่งหางค่ะสามสี่สี่ค่ะของเจปากแดงกราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะชอบกระจัดขัดกับพานค่ะ เอฟ ซี ของเจปากแดงเนาะค่ะตามต่อมือแรงรูดสามน้อยเนาะค่ะรอบแรกจะมีพิเศษห้าโมงครึ่งรอบสองปกติหกโมงครึ่งรอบสาม วี ไอ พี ค่ะหนึ่งทุ่มครึ่งตามต่อกับเจปากแดงกับแคปหน้าจอเนาะค่ะฮานอยมีทุกมือเนาะของเจตาค่ะเจตาก็เข้าไปรอบนึงค่ะพี่น้องบนสองตูเนาะแต่ยังถือว่าบ่ทันหลุดเนาะค่ะถือว่ายังไม่หลุดฮานอยของเจตาหลุดสามน้อยเมื่อวานนี้ค่ะรูดสามน้อย วี ไอ พี เพิ่นเข้าสี่แปดสามค่ะของเจตาสามแปดเนาะล่างสามหกค่ะหนึ่งรอบค่ะของเจตาใครจะตามต่อก็แคปหน้าจอพิจารณาเบิ่งรูดสามน้อยเนาะค่ะรูดสามน้อยกับเจตาพารวยเนาะค่ะวิ่งรูดเจให้หกกับสี่ค่ะสองตัวสี่หางหกสี่หกห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์เบิ้ลหกหกสี่สี่สามตัวค่ะสามตัวสามหางสี่สี่ศูนย์สี่หกศูนย์หกหกห้าวิ่งรูดเด่นทอกันค่ะเด่นหกกับสี่เน้นที่ เน้นที่หกห้ากับสี่ศูนย์ค่ะ หกหกห้าห้าค่ะสามตัว เจตาให้หางเดียวค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะชอบกะจังจัดขัดกะพานเนาะค่ะ แนวทาง ฮานอยเนาะค่ะรูดสามน้อยของเจตา ไปต่อค่ะไปต่อ เป็นของผู้ใด กับฝากขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามา คอมเมนต์มาบอก มาบอกมาติ มาให้กำลังใจเจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะติเพื่อก่อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นดีดีมีน้ำใจเนาะค่ะ คลิปลงไปผิดพลาดเพิ่นก็บอกมากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะมื้อนี้เจตากะฝ่าวลงห้าน้อยให้แล้วค่ะ ฝ่าวลงให้อยู่เนาะถ้าซาไปหรือผิดพลาดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี อันนี้เป็น ฮานอยของอน้อยนำโชคค่ะอน้อยนำโชคเพิ่นก็บ่เดินเนาะค่ะสองตัวไม่มาเนาะบ่เข้าบ่เดิน บ่เป็นหยังค่ะ เจตาให้กำลังใจเด้อค่ะอน้อยนำโชค แนวทางบ่เข้าเมื่อวานนี้เนาะค่ะรูดสามน้อยเนาะ เอา แม่นหยังคือผิดพี่น้อง วันที่ยี่สิบหก มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเออยี่สิบเจ็ด เอาออกมาไว้ทางพี่สันตา ประวัติขายเบิ่งประวัติน้อยหนึ่งเนาะปิดประวัติไปอ่า มาเบิ่งใหม่ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ค่ะ รูดสามน้อยกับ อน้อยนำโชคนะคะรูดสามน้อยวิ่งรูด วิ่งรูดเพิ่นให้มาแปดกับสองค่ะ สองตัวแปด สองสองตัวสี่หางแปดสอง แปดสามสองเก้าสองศูนย์ค่ะเบิ้ลแปดแปดสองสอง สามตัวสามหางค่ะแปดสองศูนย์สองสองเก้า แปดแปดสองค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาทอกันเด้อค่ะให้เท่ากันแปดกับสอง สองตัวเน้นสองหางค่ะแปดสองกับสองศูนย์ สามตัวเน้นสองหาง แปดสองศูนย์แปดแปดสองค่ะ อน้อยนำโชคค่ะหลุดสามน้อยมือแรง ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไปต่อกับอน้อยนำโชค กราบขอบคุญขอบคุณอน้อยนำโชคหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแคปหน้าจอไว้เอาไปลุ้นใหม่อีกมื้อแลงเนาะค่ะมื้อนี้ออกทุกวันเนาะสามรอบในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ฮานอยออกทุกวัน ออกสามรอบ ในช่อง กราบขอบบุญขอบคุณ อน้อยนำโชคเนาะค่ะเอาต่อไป อสมใจค่ะ อสมใจเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะหนึ่งรอบเนาะ หนึ่งรอบเข้าไปอยู่หกสาม สามหกเนาะค่ะออกล่างรอบ วี ไอ พี เนาะ เพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดดอกเข้ารอบหนึ่งอยู่เนาะรูดสามน้อยก็เข้าไปรอบหนึ่งอยู่ วี ไอ พี แปด สี่แปดสาม สามหกล่างหกสามของเพิ่นเนาะค่ะออกตัวกลับอสมใจเอา เอฟ ซี ถ้ามีไผชอบเนาะค่ะถ้าชอบก็จัด อสมใจเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่เนาะค่ะเพิ่งมาเห็นคลิปของเจตา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะถ้าชอบก็จัด พิจารณาเอาเนาะค่ะแต่ละเซียนแต่ละแนวทางของแต่ละคนเนาะค่ะ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเนาะ เอาที่เฮามักเฮาชอบอสมใจค่ะรูดสามน้อย วิ่งรูดเพิ่นให้หนึ่งกับหกค่ะ สองตัวสี่หาง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปดหกเก้าเปิ้ลหนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ สามตัวสามหางหนึ่งหกแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกเก้าค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะไปพิจารณารูดสามน้อยกัน วิ่งรูดหนึ่งกับหกสองตัวสองหางค่ะเพิ่นเน้นให้หนึ่งหกกับ หกแปด สามตัวค่ะ เน้นหางเดียวหนึ่งหกแปด เอาชอบกระจัดขัดกระพานค่ะ แคปหน้าจอไผจะไปต่อรูดสามน้อยกับอสมใจเนาะค่ะห้าน้อยออกทุกวันเนาะ ออกทุกมือ ไปต่อค่ะ เป็นของแนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งก็หลุดไปค่ะบ่เดินเนาะหมู่บ้านนี่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมาไปใหม่ไปต่อ พิจารณาใหม่เอารูดสามน้อยกับ แนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจตาเป็นกำลังให้ใจเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อค่ะ แนวทางพ่อเก่งเนาะ พ่อเก่ง เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็เอฟซีทุกท่านเพิ่นใจดีอยู่ เพิ่นเข้าใจ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มาเบิ่งมื้อนี้ของเพิ่นค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ด รูดสามนอย วิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับเจ็ด สองตัวสี่หางค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เบิ้ลสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหาง สี่เจ็ดศูนย์ สี่สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ วิ่งรูดเด่นท่อกัน สี่กับเจ็ด สี่เจ็ดกับเจ็ดศูนย์ค่ะ เน้นสองหางสองตัว สามตัวเน้นสอง สองหาง สี่เจ็ดศูนย์ สี่สี่เจ็ดค่ะ แนวทางพ่อเก่ง ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อรูดสามนอยมื้อแลงเนาะค่ะ ฮานอยออกทุกวันค่ะ มีสามรอบในช่องเจ๊ตาเนาะค่ะ รอบพิเศษ ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่งรอบปกติค่ะ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่ง ไปต่อลุ้นกันเนาะค่ะ กับรูดสามนอยเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ